สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหมวยอีกครั้งในช่อง YouTube ถามประกัน วันนี้หมวยก็จะมาให้ข้อมูล ว่าประกันชีวิตนั้นมีกี่แบบ จริงๆแล้วหน้าที่หลักของประกันนะคะ ก็คือการโอนถ่ายความเสี่ยงของผู้เอาประกันให้กับผู้รับประกันนั่นเองค่ะ เนื่องจากชีวิตเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย การเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงการเสียชีวิตนะคะ อย่างกรณีเจ็บป่วยเนี่ยหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจนต้องได้รับการผ่าตัดขึ้นมาเนี่ย คุณอาจต้องเสียเงินนะคะ เป็นหลักแสนหรือหลักล้าน ประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุก็มาช่วยรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ โดยบริษัทประกันเนี่ยจะมีหน้าที่นะคะ จ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นแทน คนที่ทำประกันนั่นเอง ตามข้อกำหนดความคุ้มครองที่ระบุไว้ ตอนที่เราทำกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ โดยที่ผู้ทำประกันเนี่ยรับหน้าที่ในการจ่ายเบี้ยประกันภัยตาม ข้อกำหนดเพียงเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเบี้ยประกันที่จ่ายนะคะ ย่อมเป็นจำนวนที่ต่ำกว่าจำนวนเงินที่ได้รับความคุ้มครองนั่นเองค่ะ หรือในกรณีประกันชีวิตเนี่ยหัวหน้าครอบครัวที่ได้ทำประกันไว้โดยกำหนดให้ผู้รับประโยชน์เนี่ยเป็นคู่สมรสหรือบุตร และหากเกิดเหตุสุดวิสัยเสียชีวิตไปรายได้หลักที่มาจากผู้ทำประกันเนี่ยก็ อาจจะหยุดลงเนาะหรือชะงักไป ซึ่งคนในครอบครัวเนี่ยก็คงจะลำบากค่ะ แต่หากทำประกันชีวิตไว้แล้วเนี่ยบริษัทประกันจะจ่ายจำนวนเงินเอาประกันภัยให้กับผู้รับประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นเงินก้อนหนึ่งนะคะ ที่สามารถให้คนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยได้มีโอกาสใช้ชีวิตตามที่วางแผนเอาไว้ต่อไปนั่นเองค่ะ และเรามาดูกันค่ะว่าประกันชีวิตมันมีกี่แบบ ประกันชีวิตน่ะถูกพัฒนานะคะในรูปแบบของความคุ้มครองค่ะที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการเนี่ยทางการเงินให้มันแตกต่างออกไปค่ะ แต่หากว่าจะแบ่งตามหมวดประกันหลักๆนะคะ ของรูปแบบประกันชีวิตเนี่ยสัญญาหลักแล้วจะมีรูปแบบดังนี้นะคะ แบบที่1นะคะจะเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพ แบบตลอดชีพก็คือหมายความว่าอะไรเป็นความคุ้มครองชีวิตระยะยาวๆค่ะ เช่น คุ้มครองผู้ประกันภัยจนถึงอายุ 90 99 นะคะ หรือปัจจุบันเนี่ยเป็น100แล้วนะคะ โดยบริษัทประกันเนี่ยจะมอบเงินครบกำหนดสัญญาให้กับ ทาง ผู้รับประโยชน์ กรณีเสียชีวิตนะคะ และหากผู้ประกันเนี่ยมีชีวิตอยู่ก็จะอยู่ครบสัญญาเนี่ย ก็จะจ่ายเงิน เอาประกันให้กับผู้เอาประกันค่ะ และถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก็จะจ่ายเงิน เอาประกันให้กับผู้รับประโยชน์ ซึ่งก็จะมากกว่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนในครอบครัวนะคะที่จะได้รับประโยชน์ที่ถูกระบุในสัญญากรมธรรม์ประกันภัยนั่นเอง เช่น บุตรผู้สมรสหรือบิดามารดาเป็นต้นนะคะ ถ้าเรามาดู ในส่วนของแบบที่2ก็คือจะเป็นแบบประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบประกันที่มุ่งเน้นนะคะ ให้ผลตอบแทนในระหว่างสัญญาค่ะ หรือเมื่อครบกำหนดสัญญานะคะ เช่น มีเงินคืนทุกปี ทุก3ปี ทุก5ปี พร้อมทั้งให้ความคุ้มครองชีวิตด้วยนะคะ โดยมากเนี่ยระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยจะไม่ยาวนักค่ะ เช่นอาจจะ 5 ปีค่ะ 10 ปี 20 ปี 25 ปี 30 ปี แต่ก็จะมี ความคุ้มครองเนี่ยไปจนถึงอายุ 60 ปีค่ะ หรือ 90 ปีด้วยนะคะ โดยผลตอบแทนที่จ่ายเกินให้กับผู้เอาประกัน ในตอนที่ผู้เอาประกันน่ะ มีชีวิตอยู่นะคะ ก็จะมีกำหนดไว้ชัดเจนค่ะว่าจะจ่ายเมื่อครบกำหนดปีกรมธรรม์นั้นเท่าไหร่นะคะ อาจจะ 120 230 250 หรือ 300% นะคะ ซึ่งก็จะมีบาง ก็จะมีทั้งที่แบบกำหนดจำนวนเงินที่แน่นอนไว้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับลักษณะของเงินปันผล ซึ่งในแบบปัจจุบันเนี่ยจะมี ในส่วนของมีส่วนร่วมในเงินปันผลด้วยนะคะ ในแบบปัจจุบันนะ ก็จะมีเพิ่มเข้ามา ก็มีโอกาสที่จะได้เงินปันผล เงินมีส่วนร่วมในเงินปันผลที่บริษัทนำไปลงทุน มันก็อาจจะแปรผันไปตามผล การลงทุนของบริษัทในขณะนั้นด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันก็ดีค่ะ มันเป็นการได้เพิ่มขึ้นมาด้วย และในส่วนแบบที่3นะคะ ก็จะเป็นแบบประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาค่ะ แบบชั่วระยะเวลา ลักษณะของแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองชีวิตค่ะ โดยบริษัทเนี่ยจะจ่ายจำนวนเงินเอาประกัน ให้กับผู้รับประโยชน์ ก็ต่อเมื่อผู้ประกันเสียชีวิตไปแล้วเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้จ่ายเงินให้กับผู้ประกันเนี่ย เมื่อผู้ประกันอยู่ครบสัญญานะคะ เป็นแบบประกันชีวิตเนี่ยที่มีค่าเบี้ยประกันเนี่ยต่ำมากค่ะ ต่ำที่สุดเลยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับความคุ้มครองชีวิตที่ได้รับไปเนี่ยมีระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยกำหนดไว้แน่นอนค่ะ เช่นอาจจะ 5 ปีนะคะ อาจจะ 10 ปี หรืออาจจะ 19 ปีนะคะ ก็มักจะทำไว้เพื่อที่จะเน้นในเรื่องของความคุ้มครองชีวิตค่ะ เป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับคนข้างหลังหรือคนที่เรารัก แล้วก็หรือจะเป็นภรรยาบุตรพ่อแม่บิดามารดานะคะ รวมถึงเป็นการสร้างหลักประกันให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ เวลาเดินทางไปไกลๆเนาะ อาจจะ 2 ปี 3 ปีไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ส่วนแบบประกันที่4นะคะ จะเป็นแบบประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะ ลักษณะของแบบนี้นะคะ จะเป็นการคุ้มครองรายได้หลังเกษียณ อายุนะคะ โดยบริษัทประกันเนี่ยจะเริ่มจ่ายเงินคืนตามกรมธรรม์ให้ตั้งแต่เมื่อครบอายุ 55 นะคะ หรือ 60 ปี แล้วก็จะมีการจ่ายต่อเนื่องนะคะ เป็นงวดๆในช่วงหลังวัยเกษียณตามสัญญาประกันนะคะ ไปจนกว่าจะครบกำหนด เช่นจ่ายเงินบำนาญเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุ 55 ปีไปเนี่ยไปจนถึง 90 เนาะ หรือ 99 ค่ะ เพื่อเป็นแหล่งรายได้หลัง เกษียณที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าการมีชีวิตอยู่ยาวนานโดยไม่มีรายได้เพียงพอมันก็นับว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมากเลยนะคะ เป็นความเสี่ยงอย่างมากเลย และในส่วนของแบบประกันที่5นะคะ จะเป็นแบบประกันชีวิตควบการลงทุน ซึ่งก็เป็นที่ฮอตฮิตในกลุ่มของคน วัยรุ่น Gen Y สมัยนี้เนาะ ซึ่งเขาก็จะเน้นในเรื่องของประกันชีวิตควบการลงทุน คือไม่ชอบอะไรที่ fix นะคะ หรือว่า เป็นกรอบที่ไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้อะค่ะ สำหรับแบบประกันแบบนี้นะคะ ก็จะ ให้ความคุ้มครองชีวิต แล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้ประกันเนี่ยเลือกที่จะรับผลตอบแทนเนี่ย จากการทำประกันชีวิตที่มากขึ้น โดยการนำเบี้ยประกันที่จ่ายไปลงทุนด้วยในกองทุนรวม เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเนี่ยที่สูงขึ้นนะคะ ที่สูงขึ้น กว่า อัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันค่ะ ดังนั้นลักษณะของแบบประกันชีวิตแบบ Universal Life เนี่ยผู้ประกันสามารถเปลี่ยนแปลงจำนวนเงินคุ้มครองชีวิต แล้วก็จำนวนเงินส่วนที่นำไปลงทุนได้นะคะ แต่ไม่สามารถเลือกแผนการลงทุนได้เองนะคะ ในแบบของ UL นะ ซึ่งบริษัทประกันเนี่ยจะรับรองผลตอบแทนขั้นต่ำไว้ให้ แต่หากผลการลงทุนเนี่ยได้สูงกว่านะคะ ที่รับรองไว้เนี่ยผู้ประกันก็จะได้รับมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนแบบประกัน Unit Link นะคะ คือลักษณะของแบบประกัน Unit Link เนี่ยนอกจากความคุ้มครองชีวิตแล้ว ผู้ประกันภัยเนี่ยสามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวมได้ในกองทุนรวมต่างๆได้ ต่างจากแบบ UL นะคะ ได้ตามที่บริษัทนั้นได้กำหนดไว้ โดยบริษัทประกันเนี่ยจะไม่รับรองผลตอบแทนขั้นต่ำให้นะคะ ดังนั้นผู้ประกันเนี่ยรับความเสี่ยง 100% ค่ะ ได้ก็ได้100เสียก็เสีย100ค่ะ ดังนั้นผู้ประกันเนี่ย จะต้องเป็นผู้รับความเสี่ยงทั้งหมดนะคะ จากกองทุนผ่านกองทุนรวมไว้เอง แต่ก็มีโอกาสรับผลตอบแทนสูงด้วยเช่นกัน รับเอง100นะคะ แต่ถ้าได้ก็ได้100เหมือนกันค่ะ ประเภทของการประกันชีวิตเนี่ยมันมีหลายแบบ ดังนั้นเนี่ยควรทำความเข้าใจ แล้วก็เลือกแบบประกันที่เหมาะสมกับตัวคุณเองมากที่สุดนะคะ เพื่อให้ได้รับความคุ้มครองเนี่ยที่คุ้มค่า ได้มากด้วยเช่นกันค่ะ แต่ถ้าจะดีนะคะ ถ้าเรามาเป็นตัวแทนมาตรฐานมาเป็นตัวแทนกับบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ ท่านก็ จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแบบประกันต่างๆนะคะ ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง สมัครเข้าร่วมโครงการตัวแทนมาตรฐานในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 เวลา 12.30 ถึง 16.30 น. ซึ่งเราจะอบรมผ่านระบบโปรแกรม Zoom ท่านสามารถสแกนหาคนเหล่านี้ได้เลยนะคะ มีลุง มีหมวย มีนัดนะคะ เรามี QR code ขึ้นให้ ท่านสามารถสแกนแล้วขอ แล้วก็แจ้งกับท่านเหล่านี้ว่าขอสมัครเข้าร่วมโครงการตัวแทนมาตรฐานในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมค่ะ อยากรู้เรื่องอุตสาหกรรมประกันชีวิตนะคะ แล้วพบกันในวันอาทิตย์ที่ 7 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เหมยก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ